ช่วงล่าท้าผี ปฏิบัติการกลัวผีของเราในวันนี้ ได้เดินทางมาตามคำท้าของเจ้าถิ่นยังหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่มีประวัติอันน่าขนหัวลุกหลังนี้ครับ
เป็นหมู่บ้านที่ว่าคิดจะก่อสร้างสุดท้ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จไปต่อไม่ได้ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้าง คนที่เขามาสร้างบ้านตรงนี้สร้างหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นเป็นผู้แก่ผู้เฒ่านะชายหญิงพอเดินเดินแล้วก็หายไป มามันก็คล้ายๆว่าเป็นวิญญาณ พอเป็นกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ก็มีขโมย เข้ามาตัด ขโมยสายไฟ แล้วถูกไฟดูดตายคนที่เขาทำนาอยู่เวรนี้ทำการเกษตรอะไรก็มักจะเจอกันบ่อยๆเป็นคนเดิน เข้าออกอะไรเงี้ยคือมองเห็นว่าเป็นร่างคน แล้วก็หลอนหลอกอะไรเงี้ยนะ
ซึ่งปฏิบัติการล่าท้าผีของเราในวันนี้ คุณโกะและคุณพลอยจะต้องสวมบทเป็นโจรเพื่อเข้าไปขโมยของในหมู่บ้านร้าง และทั้งคู่จะพบเจอกับความน่ากลัวอย่างไรบ้างไปเอาใจช่วยกันครับ
อ่ะโอเคนะตอนนี้ทั้งสองคนใส่หมวกไอ้โม่งหรือยังน้องพลอยใส่หมวกไอ้โม่งให้นาโกะหรือยังครับ
ซึ่งคุณโกะจะต้องแต่งตัวเป็นโจรเพื่อความสมจริงครับ
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะให้นาโกะนะฮะกับน้องพลอยนะครับขโมยของในบ้านหลังนี้นะฮะ
พี่อยากให้น้องพลอยนะฮะตอนนี้สวมบทเป็นนางมาร้ายนะฮะเดี๋ยวพูดตามพี่นะครับ
หัวขโมยที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่
หัวขโมยที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่
แน่จริงก็ออกมา
เก่งจริงก็ออกมา
ถ้าไม่ออกมาให้รู้สึกหรือว่าให้มาสัมผัส
ถ้าไม่ออกมาให้รู้สึกหรือว่ามาให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวฉันจะแช่งแก
เดี๋ยวฉันจะแช่งแก
ไม่ให้ไปผุดไม่ให้ไปเกิด
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปผุดไม่ให้ไปเกิด
แน่จริงก็ออกมา
แน่จริงก็ออกมา
ถ้าเห็นอะไรในบ้านหลังนี้หยิบมันเลยฮะหยิบมันเลยฮะ
แน่จริงก็ออกมาฉันจะขโมยของบ้านแกให้หมดเลย
ตอนนี้ผีผู้หญิงเข้ามา อยู่นอกบ้าน
ฉันจะขโมยของบ้านแกให้หมดเลย
ได้หยิบได้ฮะตะโกนไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย บอยนะโก้รู้สึกไงบ้างตอนนี้ฮะ
เมื่อกี้ พลอยได้ยินเสียงอะค่ะ
เอา ได้ยินเสียงอะไรอะ
พอได้ยินเสียงอะไรฮะพอได้ยินเสียงอะไรครับ
พลอยได้ยินเสียงแบบ อะไรดังตุบอะค่ะแบบ มันเหมือนอะไรดังอะพี่ข้างหลังอะค่ะ
พี่เจนสัมผัสได้ว่ามี วิญญาณอยู่ดวงหนึ่งค่ะ
เขาไม่ได้เข้ามาใกล้พี่โกกับน้องพลอยนะคะ แต่เขาอยู่บริเวณรอบบ้าน และวิญญาณดวงนั้นเนี่ยก็เป็นผู้หญิงซะด้วยนะคะ ที่เขาโดน
ฆ่าข่มขืนนะคะที่หมู่บ้านร้างนี้ เขามาขอความช่วยเหลือนะคะ
ก็วันนี้เรามาทำภารกิจก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาลบหลู่อะไรหรอกแต่ว่าก็ต้องทำตามภารกิจ นะครับแล้ว ถามว่ากลัวไหม ก็กลัว ก็เดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะครับ สัญญา
ไม่น่าเชื่อนะครับเพียงแค่คุณพลอยเริ่มขโมยเท่านั้นก็มีดวงวิญญาณหญิงสาวปรากฏขึ้นมาให้ทั้งคู่สัมผัสได้ไม่แน่ว่าวิญญาณอาจทุกข์ทรมานหนักมากขนาดทั้งสองแต่งตัวเป็นโจรเธอยังพยายามมาขอความช่วยเหลือเลยล่ะครับ
โอเคฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะฮะจับมือกันเดินไปหน้าบ้านนะฮะด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวนะครับ ผมอยากให้ทั้งสองคนพูดตามผมนะฮะ
ถ้าคุณไม่ออกมา
ถ้าคุณไม่ออกมา
เดี๋ยวเราสองคน
จะปาของที่เราขโมยมาให้แตกกระจาย
เดี๋ยวเราจะปาของที่ขโมยมาให้แตกกระจาย
แล้วผมอยากให้น้องพลอยนะฮะ ปาถ้วยเนี่ยนะฮะเอาปาขว้างไปข้ามบ้านไปเลย
จริงเหรอพี่
น้องพลอยถามว่าเอาจริงเหรอ
เอาจริงฮะทำเลยฮะ
ทำเลยฮะ อ่ะ นาโกะฮะตานาโกะครับ
ปาดกำแพงหน้าบ้านเลยครับ
สิ่งที่พี่สัมผัสได้คือ วิญญาณสัมภเวสีที่เป็นผีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกโกรธเกลี้ยวอะไรเลยนะเขาไม่ได้เข้ามาด้วยแต่สิ่งที่พี่เห็นตอนนี้คือเจ้าที่แท้
เดี๋ยวตากับไปแช็คต้องปาด้วยไหมครับ
มาทั้งตาทั้งยายเลยนะ
ผมถามความรู้สึกของนาโกะกับน้องพลอยเลยนะฮะจากใจเลยนะครับ
ถ้าจะให้ปา ตากับยายเนี่ย กล้าปากันไหมครับ
ไม่กล้าครับ
ทำไมน้องพลอยถึงไม่กล้าปาครับ
ตอนแรกพลอยว่าพลอย ไม่ได้คิดไปเองหรือรู้สึกอะไรไปเองนะคะแต่ว่าตอนที่พลอยกับพี่โกะที่รีบเดินออกมาเนี่ย เหมือนพลอยได้ยินเสียงเท้าด้วยอะที่มันมากกว่าเราสองคนนะพี่
ผมพูดเนี่ยคือพี่เจนบอกผมว่าเห็นคุณ
ตาคุณยายอยู่หน้าบ้าน นะครับ
ก็อยากจะบอกว่าทั้งคุณตาและคุณยายนะครับจริงๆแล้วเราก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาลบหลู่นะครับเรามาทำงานนะครับก็ยังไงก็อโหสิให้ลูกให้หลานด้วยครับ
อยากจะบอกทั้งสองคนนะฮะว่าอยากให้เอาตุ๊กตาตายายนะครับถ้ามันมีที่สูงๆเนี่ยก็ไว้ที่สูงๆได้นะ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับที่ทำภารกิจอยู่ดีๆดวงวิญญาณของตายายเจ้าที่ก็ออกมาปรากฏกายให้สัมผัสได้เลยทีเดียวและในภารกิจต่อไปคุณโกะและคุณพลอยจะสัมผัสดวงวิญญาณได้อย่างหนักหน่วงขนาดไหนช่วงหน้าครับ ในภารกิจนี้คุณโกะและคุณพลอยจะต้องสื่อสารกับดวงวิญญาณและคำตอบจะน่ากลัวขนาดไหนไปชมกันครับ
เรากำลังเข้ามาในห้องนี้ที่มีกล่องนะครับ แล้วก็มีที่กรวดน้ำมีธูปแล้วก็มี อะไรอยู่เนี้ยครับมีป้ายด้วยครับแดงส้มเหลืองฟ้าเขียวอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายกันนะฮะนาโกะครับ
เป็นการเสี่ยงทายกับลูกบอลนะครับ
โดยการที่ สีเขียวนะฮะสีเขียวนะครับจะเป็นผีคุณตาคุณยายนะฮะหรือเจ้าที่เจ้าทางนะครับ สีแดงนะฮะจะเป็นโจรนะฮะที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับด้วยการขโมยของนะครับ
และสีอื่นๆนะฮะจะเป็นตัวแทนของสัมภเวสี นะฮะของอยู่บริเวณแถวนี้นะฮะ
เดี๋ยวพี่โก้หรือน้องพลอยพูดตามนะคะ
เราสองคนอยากสื่อกับท่าน
เราสองคนอยากสื่อกับท่าน
ถ้าหากวิญญาณยังอยู่แถวนี้ขอให้มาสื่อสารผ่านลูกบอลด้วยเถิด
ถ้าหากวิญญาณยังอยู่แถวนี้ขอให้มาสื่อสารแทนลูกบอลด้วยเถิด
ค่ะลองหยิบลูกบอลดูนะคะ
เดี๋ยวถ้านาโกะจับขึ้นมาได้พลอยดูนะว่านา
โกะจับได้สีอะไรนะครับ
ได้สีฟ้าครับ
สีฟ้า เราเปรียบเทียบเป็นตัวแทนของสัมภเวสีนะฮะ
คำถามนะฮะมีอยู่ว่าที่เราสองคน
มาบ้านร้างแห่งนี้พูดเลยครับ
ที่เราสองคนมาบ้านร้างแห่งนี้
พวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง
พวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วผมอยากให้นาโกะนะฮะลองหยิบลูกบอลสีสิครับว่านาโกะจะได้สีอะไรแล้วมันจะมีคำตอบอยู่ตรงกระดานตรงนั้นฮะ
พี่ได้สีฟ้าครับ เขาเขียนไว้ว่าเฉยๆ
โอเคนะฮะ ใส่ลงไปที่เดิมครับ เดี๋ยวคำถามต่อไปเลยครับ
ถ้าตอนนี้เรากรวดน้ำให้ท่าน ท่านจะรู้สึกยังไง
ถ้าตอนนี้เรากรวดน้ำให้ท่านท่านจะรู้สึกยังไง พี่ว่าน้องพลอยไม่ควรหยิบครับผม นะครับเพราะว่า มันเป็นสีส้มครับและพี่มาหันไปมองป้ายแล้วก็อุทานพร้อมกันว่าโอ้ คือโมโหครับ
น่าขนหัวลุกจริงๆครับกับคำตอบที่คุณพลอยได้มาก็ไม่รู้นะครับว่าเพราะอะไรดวงวิญญาณสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่ที่นี่จึงปฏิเสธที่จะได้บุญจากทั้งสองคน ยังไงก็ไปเอาใจช่วยทั้งคู่กันต่อดีกว่าครับ
นาโกะคำถามเดิมนะครับถ้าเรากรวดน้ำให้คุณคุณจะรู้สึกยังไงฮะนาโกะพูดแล้วเดี๋ยวจับเลยครับ
ถ้าเรากรวดน้ำให้คุณคุณจะรู้สึกอย่างไร ตอนนี้พี่ก็ได้สีส้มแล้วครับ
คุณโกะเสียงทายได้คำตอบเดียวกันถึง2 ครั้งครับนี่อาจจะเป็นการตอกย้ำจากดวงวิญญาณว่าดวงวิญญาณไม่ได้ต้องการบุญกุศลใดจากทั้งสองนั่นเอง
มันแปลกไหมมันบังเอิญไหมหรือว่าเราคนก่อนไหมนะโกะหรือว่ายังไง
ก่อนพี่ล้วงพี่ยกมือไหว้พี่อธิษฐานจิต และพี่ก็บอกในใจและพี่ก็คนทุกครั้งน้องพลอยก็อยู่น้องพลอยก็ได้ยิน เนี่ยในกล้องเนี่ย คือถ้าแท็กดูอยู่แท็กก็ต้องเห็นว่าพี่คน
ไม่เป็นไรคำถามต่อไปคำถามมีอยู่ว่า
ถ้าเรามาล่าท้าผีที่นี่และเราไม่ทำบุญให้คุณจะรู้สึกยังไง
ถ้าเรามาล่าท้าผีที่นี่และไม่ทำบุญให้ คุณจะรู้สึกอย่างไร
ลองดูฮะนะจับไปว่าได้สีอะไร
โอ้ย
เดี๋ยวกันนะ คือ แท็กพี่จับได้สีส้มอีกแล้วอ่ะ
ในกล่องนั้นเนี่ยนะฮะมี5สีนะครับมีสีเขียว นะฮะสีฟ้าสีส้มสีแดง นะโกะจับได้สีส้ม
ผมเริ่มงงแล้วนะครับ
เนี่ยมันก็มี5สีอ่ะพี่ก็ออกมาครบเนี่ยพี่ก็วางไว้ข้างนอกเนี่ย5สีเนี่ย
พลอยจับอีกที
พลอยจับอีกทีคนแรงๆเลยฮะ คนแรงๆเลยฮะ
เนี่ยกูเขย่าจนเขย่าไงแล้วเนี่ย เอ้า
พลอย ยกมือขึ้นมานะฮะแล้วตั้งสติดีๆนะครับคำถามให้น้องพลอยคนเดียวเลยนะฮะ ถ้า เราออกไปจากหมู่บ้านร้างแห่งนี้ คุณจะรู้สึกยังไงน้องพลอยพูดครับ
ถ้าเราออกจากหมู่บ้านนี้พวกคุณจะรู้สึกยังไง
คนก่อนนะยังไม่ให้จับนะครับถ้าพี่บอกให้จับคือจับนะลองคนก่อนนะครับ
พลอยฮะพลอยฮะพลอยจับเลยครับดูซิได้สีอะไรพลอยจับเลยฮะขอบคุณนาโกะมากครับพลอยจับเลยฮะ
และในครั้งนี้คำตอบของดวงวิญญาณจะน่าขนลุกขนาดไหนไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
พลอยจับได้สีส้มครับ
จากคำตอบที่ออกมาว่าโมโหแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่มีจิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความโมโหครับซึ่งก็น่าเวทนาจริงๆครับที่ดวงวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ด้วยแรงอาฆาตแบบนี้
โอเคฮะภารกิจต่อไปพลอยทำคนเดียวฮะ
ครับขอบคุณมากฮะ
ถ้ามองว่านี่คือการดลบันดาลของผีนั่นแปลว่าผีต้องการให้คุณพลอยทำภารกิจต่อไปเพียงลำพังครับซึ่งภารกิจต่อไปคุณพลอยก็จะไม่โดดเดี่ยวครับเพราะเธอจะต้องเรียกผีมาอยู่เป็นเพื่อนไปชมกันครับ
เดี๋ยวจุดธูป5ดอกนะครับแล้วก็ปักแต่ละจุดให้ครบ5นะครับ โอเคเดี๋ยวพูดตามพี่นะครับพูดดังๆนะฮะพร้อมนะครับพลอย
วิญญาณสัมภเวสีตายห่าตายโหงที่อยู่ที่นี่
วิญญาณสัมภเวสีที่ตายโหงตายห่าที่อยู่ที่นี่
ขอให้มาตรงบริเวณหลังบ้านด้วย
ขอให้มาตรงบริเวณหลังบ้านด้วย
และดวงวิญญาณจะมาตามคำเชิญของคุณพลอยหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
ตอนนี้พลอยรู้สึกไงบ้างครับ
คือ พลอยรู้สึกเหมือนมีคนมองพลอยอะค่ะพี่ เหมือนมีคนมองพลอยแบบ จ้องพลอยอยู่อะค่ะ
เป็นไหนฮะทางซ้ายทางขวาครับ
คือ พลอยก็เนี่ยค่ะประมาณประตูด้านนี้อะค่ะ และพลอยก็รู้สึกถึงด้านนี้ด้วยอะค่ะ คือพลอยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะค่ะพี่
แท็ก
ว่าไงฮะนาโก้ครับว่าไงครับ
คือตอนนี้พี่มองจากข้างนอกแล้วพี่เห็นน้องนั่งอยู่ แล้วมีทีมงานอยู่ข้างในไหม
โกะนะโกะไม่มีทีมงานอยู่ข้างในนะครับไม่มีทีมงานอยู่ข้างในนะครับ
น้องทำภารกิจเสร็จยังให้น้องออกมาได้แล้วมั้ง
นาโก้เห็นอะไรฮะ
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ
นาโก้เห็นอะไรใกล้ๆพลอยครับ
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
และสิ่งที่คุณโกะเห็นคืออะไรกันแน่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ
โอเคเอางี้นาโกะงั้นนาโกะนะฮะ ไปรับน้องข้างในแล้วเดี๋ยวมาคุยกันข้างนอกบ้านครับ ท่านผู้ชมมาแปลว่านาโกะต้องเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับถึงไม่บอกเราตอนนี้นะฮะ ดูจากการวิ่งเข้าไปหาน้องพลอยนะแปลว่ามันต้องมีเหตุอะไรแน่นอน
เมื่อกี้เนี่ย
นาโกะฮะตอนที่น้องพลอยอยู่ข้างในนะฮะ นาโกะเห็นอะไร ไปหาน้องพลอยหรือว่า ใครยืนอยู่ตรงน้องพลอยฮะนาโกะบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
ตรงเนี้ยประตูตรงเนี้ยมันตรงกับที่พลอยนั่งพี่ก็ ก้มหน้าบ้างก็เหลือบไปมองบ้างก้มหน้าบ้างเหลือบไปมองบ้างทีนี้พี่เห็นเหมือนเงา คนอะที่แบบว่าข้างหลังมันเป็นไฟอะ แล้วเงาก็มาอยู่ข้างหลังพลอยพี่ก็คิดว่า มีทีมงานแอบอยู่ข้างในแต่เหมือนรู้สึกว่ามีใครยืนอยู่หลังพลอย ไม่รู้พลอยรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า
คือพลอยบอกว่าพลอยรู้สึกมากเลยพี่แล้วก็รู้สึกแบบขนลุกแล้วก็กลัวมากๆค่ะรู้สึกแบบมันบอกไม่ถูกอะค่ะมันสั่นไปหมดเลยอะพี่
ทั้งสองคนเชื่อไหมครับว่าบ้านหลังนี้ มีสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่เรียกว่าผีมีอยู่จริงๆฮะเชื่อไหมครับ
คือถ้าณตอนนี้พี่ว่าพี่ก็เชื่อแหละเขาอาจจะไม่ได้มาให้พี่เห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่า ก็รู้ครับพี่เชื่อในสิ่งนี้ว่าทุกสิ่งทุกที่มีเจ้าที่เจ้าทางมีสัมภเวสีและมีคนที่เขาดูแลสถานที่แห่งนั้นอยู่ครับ
พลอยฮะพลอยเชื่อไหมครับ
ถ้าบอกว่าไม่เชื่อก็คงไม่ได้อะค่ะพี่เพราะตอนนี้พลอยรู้สึกแบบ รู้สึก กลัวไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็แบบสั่นมากอะค่ะพี่ ลองถามพี่โก้ได้เลยว่าแบบพลอยไม่ได้โอเคเหมือนตอนแรกๆเลยอะค่ะ
โอเคฮะเสร็จภารกิจครับขอบคุณมากฮะ
ถือว่าคุณโกะและคุณพลอยกล้าหาญเอามากๆเลยนะครับที่ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อันน่ากลัวขนาดไหนก็สามารถผ่านภารกิจสุดโหดของเราได้ครบทุกภารกิจแบบนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆครับส่วนภารกิจล่าท้าผีในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับแต่ในสัปดาห์หน้าเราจะไปล่าท้าผีกันที่ไหนห้ามพลาด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดปฏิบัติการล่าท้าผีทัวร์ผี 2018 ในหมู่บ้านร้างที่มีเหตุการณ์การฆาตกรรมสุดหลอนเกิดขึ้นจนกลายเป็นหมู่บ้านผีสิงโดยคุณแจ้และลูกชายสุดหล่อของคุณหม่ำมิกซ์วงคำเหล่าห้ามพลาด
คือมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าทางผีผ่านนะแท้
อือฮึ
ใคร
เสียงใครวะ
นั่นแหละก็แก๊กแถวนั้นแหละ
ให้มันเหมือนมีอะไรมาดึงขาวะ เมื่อกี้เหมือนมีคนมาดึงขาผมเลย มารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะครับเผาเสื้อผ้าให้เผาคอนโดให้
ตอนนี้กำลังเดินเข้ามา
ที่มันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างผมเนี่ยเปิดดูดิ